สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมครับใครที่เห็นคลิปนี้นะครับผมต้องบอกว่าผมรับซื้อเหรียญดังต่อไปนี้นะครับมีแสนรับแสนมีล้านรับล้านครับ เอาง่ายๆแบบนี้เลยครับไม่ต้องมีอะไรซับซ้อนครับเหรียญแรกนะฮะที่ผมรับซื้อ เป็นเหรียญครุฑ10 บาทแบบนี้ครับไม่ต้องมีอะไรซับซ้อนนะครับมีแล้วเอามาขายได้เลย เหรียญถัดมาครับเป็นครุฑนะครับเป็นครุฑ5 บาทแบบนี้ครับเก้าเหลี่ยมแบบนี้นะครับผมซื้อตามสภาพนะครับมีเท่าไหร่นับมากันได้เลยครับนะฮะแล้วก็ถัดมาครับเป็นเหรียญครุฑแบบนี้ครับ ครุฑ1บาทปี 2517 แบบนี้ครับมีแสนรับแสนมีล้านรับล้านครับติดต่อผมมาได้เลยนะครับช่องทางติดต่อมีให้อยู่บนหน้าจอนะครับนี่ฮะแบบนี้เอามานี่ครับแล้วก็เหรียญนี้ครับไม่ต้องมีอะไรซับซ้อนนะครับจากหัวตรงหัวกลับผมไม่ซีเรียสครับคุณจำแค่พศนะครับ2546 5 บาทแบบนี้มีเท่าไหร่นับมาครับไม่